สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมี Honda CRV นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี นะครับเป็น โฟร์ ดับเบิลยู Drive นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นะครับคันนี้นะครับ สวยๆนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือผ่อนสบายๆนะครับ เก้าพันหกร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับตั้งแต่ป้ายแดงนะครับลูกค้าใช้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับออปชั่นเยอะมากนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบบ full time ครับ มีกล้องมองหลังนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับมีกล้องมองหลังดู ทัศนียภาพในการถอยโอเคมากเลยนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสวยๆเลยนะครับ clean clean เลยนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้นะครับไม่ต้องดาวน์นะครับ ให้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมสอบถามหรือติดต่อเข้ามาทางเพจหรือว่าทาง YouTube ได้เลยนะ